สวัสดีครับเกาะติดเรื่องของทางด้านไบรอัน เอ็มโบโมอย่างใกล้ชิดกันต่อเลยนะครับ ความเคลื่อนไหวล่าสุดมาแล้วครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากทางด้านดันแคนแคสเซิลนะบอกว่าแมนยูนี่ได้มีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ให้กับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดไปแล้วนะครับ โดยแพ็กเกจใหม่ที่แมนยูยื่นให้นี่มีมูลค่ามากกว่า หกสิบ ล้านปอนด์แหมก็เรียกว่าใกล้เคียงแล้วกับ ตัวเลขที่ฝั่งของทางด้านเบรนท์ฟอร์ดต้องการครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะไม่รีบร้อนนะครับ ไม่ต้องการที่อยากจะจ่ายตามจำนวนที่ทางด้านเบรนท์ฟอร์ดต้องการคือ เจ็ดสิบ ล้าน ตอนแรกนี่ฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดออกข่าวนะว่าสเปอร์นี่มีการยื่นข้อเสนอเข้ามานะครับ แต่สื่อมีการวิเคราะห์กันแล้วบอกว่าไม่น่าใช่ สเปอร์นี่ไม่น่าจะมีการยื่นข้อเสนอมูลค่าสูง ขนาดนั้นนะให้กับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับ พวกเขานี่น่าจะออกข่าวลวงนะครับ พวกเขาต้องการที่อยากจะให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยอมจ่ายในราคาที่แพงขึ้นครับ ก็เลยมองว่า เอ้ย ลองออกข่าวอย่างนั้นดู แมนยูอาจจะยอมก็ได้นะครับ เพราะว่าตามปกติวิสัยของแมนยูแล้วเนี่ย พอเจอข่าวอย่างนี้แมนยูชอบที่จะขึ้นค่าตัวนักเตะนะ แต่ปรากฏว่ารอบนี้แมนยูรู้ทันครับ แมนยูมองว่าเฮ้ยมันมันไม่ใช่ข่าวจริงแล้ว แมนยูมองว่าตัวเลขประมาณสัก หกสิบ หกสิบ นิดๆเนี่ย มันก็เพียงพอแล้ว นี่มันก็เกินแล้วกว่าที่แมนยูตั้งใจเอาไว้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราตั้งใจเอาไว้ตอนแรกนี่อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ คือตอนแรกนี่แมนยูยื่นให้ครั้งแรกเลยนี่อยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านนะครับ บวกกับอีก สิบ ล้าน แต่ฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนี่มองว่าตรงนั้นนี่มันต่ำจนเกินไปครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้แมนยูยื่นให้ใหม่แล้ว ตัวของนักเตะเองนี่ก็ต้องการอยากจะย้ายมาอยู่กับแมนยูอยู่แล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ความคืบหน้านี่ก็มาเรื่อยๆนะนะครับ แล้วก็มาในทิศทางที่ว่ามาอยู่กับฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทบจะทั้งหมดเลยครับ ดูที่ว่าข้อเสนอครั้งนี้ครั้งล่าสุดนี่ฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดจะตอบรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไงครับ นักเตะที่มีโอกาสจะโดนปล่อยออกจากแมนยูมากที่สุดในเวลานี้น่าจะเป็นทางด้านเจดอนซานโชนะฮะหลังจากที่ทางฝั่งของเจดอนซานโชนี่พร้อมครับที่จะย้ายไปเล่นให้กับทางด้านนาโปลี แต่ว่าตอนนี้นี่ทางด้านคอชออฟไซด์ได้ออกมาระบุนะครับว่าแหล่งข่าวนี่ได้มีการระบุแล้วนะว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่ยังคงให้ความสนใจต้องการที่อยากจะดึงเจดอนซานโชกลับไปอยู่ด้วยครับ ตัวของเจดอนซานโชนี่คือถ้าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยื่นข้อเสนอมานี่รับประกันได้เลยนะครับว่าเขาคงจะเลือกกลับไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก่อนหน้านี้ฝั่งของดอร์ทมุนด์ออกบอกนะครับว่ายังไม่ได้มีการพูดถึงนะครับในเคสของเจดอนซานโชแต่แหล่งข่าวออกมา confirm นะครับว่าตอนนี้ดอร์ทมุนด์เนี่ยพวกเขามีฐานะทางด้านการเงินที่ค่อนข้างจะดีทีเดียวครับหลังจากที่ได้ไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนลีกนะนะครับก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถครับที่จะมาดึงเจดอนซานโชไปอยู่ด้วยได้ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยทางฝั่งของทางด้านเอซีมิลานก็ต้องการอยากจะได้เจดอนซานโชถ้าหากราฟาเอลเลอานี่โดนปล่อยออกจากทีมนิวคาสเซิลเวสต์แฮมใกล้ความสนใจอยากจะได้เจดอนซานโชด้วยนอกเหนือจากนั้นอัลอาลีอัลนัสเซอร์และก็อัลอิติฮัดก็ยังคงติดตามดูสถานการณ์ของทางด้านเจดอนซานโชอย่างใกล้ชิดด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าตัวนักเตะนี่ไม่ต้องการที่อยากจะย้ายมาเล่นในเอเชียนะครับอันนี้บอกนะครับว่าถ้าหากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาแล้วแล้วก็รับประกันครับเจดอนซานโชเลือกที่จะย้ายไปอยู่ที่นั่นครับแต่ว่าแมนยูนี่คือยังไงก็คือจะขายขาดนะถ้าใครจะมาในรูปแบบของการยืมตัวดอร์ทมุนด์บอกว่าจะขอยืมตัวอีกแล้วก็ไม่มีทางครับเพราะว่าตอนนี้แมนยูมองว่าโอกาสที่จะขายนักเตะคนนี้แบบขาดๆเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูงมากๆครับในซัมเมอร์ในรอบนี้นี่แหละครับ เรื่องของทางด้านมาคาร์ฟอร์ดต่อนะครับตอนนี้นิวคาสเซิลโผล่มาแล้วครับนี่ก็เป็นทีมล่าสุดนะครับที่ต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านมาคัสแรชฟอร์ดแม่นี่ก็อาจจะปล่อยทางด้านอิซักไปอยู่กับลิเวอร์พูลนะอย่าอย่าปล่อยไปเลยขอร้องอ่ะนะครับโหแค่มีข่าวกับวิกเตอร์โอซิมเฮนก็น่ากลัวอยู่แล้วแล้วถ้ามาเอาทางด้านอิซักไปอีกเนี่ยใครมันจะไปหยุดลิเวอร์พูลครับ โดยฝั่งของทางด้านนิวคาสเซิลนี่คือต้องการที่อยากจะขอยืมตัวนะนะครับไม่ไม่มาในรูปแบบของ ไอการซื้อขาดนะนะครับพวกเขามองว่าการยืมตัวนี้น่าจะเพียงพอแล้วแต่เดลี่สตาร์ก็ออกมาระบุนะครับว่าฝั่งของมาคาร์ฟอร์ดก็พร้อมเหมือนกันนะครับที่จะปฏิเสธข้อเสนอของนิวคาสเซิลโอ้ไม่รู้อะไรมันจะดื้อดึงขนาดนั้นนะสำหรับทางด้านมาคาร์ฟอร์ดนี่ คือยังไงก็จะไป บาร์เซโลนาให้ได้อะครับแต่ว่าดูแล้วการที่จะไปบาร์เซโลนานี่มันก็เรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลยอะนะครับพวกเขากำลังจะได้ทางด้านนิโก้วิลเลียมอยู่แล้วเออยอมยอมลดลดตัวเองลงมาหน่อยไหมมาคาร์ฟอร์ดครับก็ในเมื่อรู้ตัวนะครับว่าอยู่กับแมนยูมันก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอกนะครับโอกาสลงสนามก็ไม่ค่อยมีก็ย้ายไปอยู่กับทีมอื่นเนี่ยที่ตัวเองนี่น่าจะทำผลงานได้ดีกว่านี้ครับจริงๆอยู่กับแอสตันวิลล่าต่อก็ดีนะนะครับโอเคแต่ว่าถ้าไปอยู่กับนิวคาสเซิลก็ก็ไม่เลวอะนะครับคือไปไหนก็ได้นะครับแฟนแมนยูบอกเออรีบๆไปเถอะนะครับรีบๆจบเถอะแต่ย้ำนะครับว่าส่วนใหญ่ข้อเสนอที่มีเข้ามาในเรื่องของมาคาร์ฟอร์ดนี่มาแค่ในรูปแบบของการยืมตัวเท่านั้นนะครับ Give Me Sport นะครับโอ้โหนี่ข่าวดีสุดๆเลยนะครับออกมาพูดถึงเรื่องของเอมิเลียโน มาร์ติเนสผู้รักษาประตูของทางด้านแอสตันวิลล่าล่าสุดดีพวกเขา confirm นะครับว่าทางด้านมาร์ติเนส say yes แล้วในการที่จะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ผู้รักษาประตูวัย สามสิบสอง ปีนี่ก็มีข่าวเรื่องของการย้ายออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกันนะครับแอสตันวิลล่าก็พร้อมครับที่จะขายทางด้านมาร์ติเนสออกจากทีมแต่ว่าไม่ได้มาในราคาถูกๆนะครับคาดว่าขั้นต่ำนี่น่าจะอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ยังไม่รู้นะครับว่าจะจัดการอนาคตของทางด้านอังเดรโอนาน่ายังไงครับ คือถ้าหากสามารถปล่อยโอนาน่าออกจากทีมได้ก็น่าจะไปดึงทางด้านมาร์ติเนสเข้ามาได้นะ แต่ว่าโอนาน่านี่ยังคงยืนกรานนะครับว่าต้องการที่อยากจะพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง อย่างน้อยนะครับในฤดูกาลหน้าอีกหนึ่งฤดูกาลครับ แล้วหลังจากนั้นนี่ก็ค่อยมาตัดสินใจแล้วกัน กิมมี่สปอร์ตนะครับออกมาระบุว่าทางด้านมาร์ติเนสนี่ say yes แล้วนะครับในการที่จะย้ายมาอยู่กับเรดเดวิลแมนยูนี่โอกาสสำคัญโอกาสทองมาแล้วครับ เขาสนใจครับที่อยากจะย้ายมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ จริงๆแล้วแอสตันวิลล่าเองก็ไม่ค่อยอยากจะ ปล่อยทางด้านมาร์ติเนสออกจากทีมสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าไอ้เรื่องของกฎ พี เอส อาร์ เนี่ยครับ ก็เลยทำให้พวกเขานี่ต้องยอมขายนักเตะคนสำคัญออกจากทีมครับแม่ก็ไหนๆไหนๆแล้วนี่ก็คุยทั้งเรื่องมาร์ติเนสแล้วก็ไปคุยเรื่องของทางด้านโอลลี่วัตกินด้วยหน่อยดีไหม เอามาทั้งคู่เลยครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เจ้าตัวนี่อยากจะย้ายมาอยู่กับแมนยูแล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับว่าจะสามารถปิดดีลได้หรือเปล่าครับ จะสามารถยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านแอสตันวิลล่าในรูปแบบที่พวกเขาพึงพอใจได้มากน้อยขนาดไหนครับ แมนยูนี่เป็นทีมล่าสุดนะครับที่ให้ความสนใจต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านชาบี้ซีมองส์ครับนักเตะของอาร์แบไลป์ซิก ตามรายงานข่าวจากทางด้านสปอร์ตบิลนะครับบอกว่าอาร์เซนอลเชลซีท็อตแนมฮอสเปอร์และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างก็จับตาดูสถานการณ์ของนักเตะคนนี้อย่างใกล้ชิดครับ เดอะแอธเลติกดีออกมาคอนเฟิร์มนะครับว่าเจ้าตัวดีต้องการที่อยากจะย้ายออกจากไลป์ซิกในซัมเมอร์นี้ โดยทีมดังจากบุนเดสลีกานี่ต้องการที่อยากจะได้ค่าตัวของทางด้านชาบี้ซิมองนี่อยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์นะครับ นี่เป็นนักเตะทีมชาติฮอลแลนด์นะแม่ถ้าเป็นยุคของเอริกเทนฮากนี่สงสัยเสร็จแน่ๆครับ สีส้มเต็มไปหมดครับ แต่ว่าแหมพอมาในยุคของทางด้านรูเบนอัมบารินก็ต้องรอคอยการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือแมนยูให้ความสนใจนะครับ แต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าแมนยูจะต้องปล่อยนักเตะในตำแหน่งแนวรุกออกจากทีมให้ได้ซะก่อน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านมาคาร์ฟอร์ดนะครับ ทางด้านแอนโทนีนะครับจะด้านซานโชอย่างนี้นะครับ แล้วก็นักเตะอีก สองสาม คนนะครับ ถ้าปล่อยนักเตะเหล่านั้นออกจากทีมไปได้แมนยูนี่ก็น่าที่จะขยับตัวได้มากกว่านี้ครับ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้จับตาดูสถานการณ์ของทางด้านไบรอันเอมโบโมอย่างใกล้ชิดไปก่อนแล้วกันครับ แล้วกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ